เรื่องย่อละครสาวสองวิญญาณ ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง 7HD เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ฝนแก้วนักศึกษาสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีชีวิตของเธอต้องดิ้นรนทั้งเรียนและต้องทำงานเพราะบ้านแตกสาแหรกขาดเมื่อพลชัยผู้เป็นพ่อข้าราชการในหน่วยงานหนึ่งที่ต่างจังหวัดไปมีเมียน้อยจนต้องเลิกกับแม่และแม่จำเป็นต้องไปทำงานที่ต่างประเทศเลยทิ้งให้ฝนแก้วอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยง ต่อหน้าพลชัยชวนใจทำตัวเป็นแม่เลี้ยงผู้เมตตาแต่พอลับหลังก็กลายร่างเป็นแม่เลี้ยงใจยักษ์ฝนแก้วซึ่งเป็นคนไม่กล้าสู้คนได้แต่พยายามอดทนแต่ยิ่งทำให้ชวนใจข่มเหงฝนแก้วหนักขึ้นเรื่อยๆฝนแก้วมีเพียงแผนกระเทยร่างบึกนักมวยเก่าลูกจ้างร้านทำผมของชวนใจที่คอยช่วยเหลือและเป็นเพื่อนปรับทุกข์ ฝนแก้วถูกชวนใจบีบคั้นด้วยการเอาเงินเบี้ยเลี้ยงที่พ่อให้ไปใช้ฟุ่มเฟือยทำให้ฝนแก้วมีเงินไม่พอใช้เลยต้องไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นแคชเชียร์ที่ผับแห่งหนึ่งที่เดียวกับที่ดิษฐาเล่นดนตรีอยู่ ดิษฐาเป็นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยแต่เรียนคนละคณะดิษฐาชอบฝนแก้วและตามจีบมาตลอดแต่ฝนแก้วไม่เคยมีใจให้เขาเกินกว่าเพื่อน คืนหนึ่งฝนแก้วโดนแขกที่ร้านพยายามจะลวนลามแต่ก็ได้ชวินชายหนุ่มหน้าตาดีเข้ามาขวางไว้แต่กลายเป็นว่าแขกหื่นกามได้พาพวกมาลุมชวินจนสลบไปโชคดีได้แผนที่มารับฝนแก้วช่วยไว้ได้ทันก่อนจะพบว่าชวินถูกขโมยกระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือไปด้วย เมื่อชวินได้สติจึงยืมโทรศัพท์ฝนแก้วโทรตามเดียซึ่งเป็นเพื่อนกับชวินมาตั้งแต่สมัยเรียนเดียคิดเกินกว่าเพื่อนกับชวินมาตลอดแต่ชวินกลับไม่เคยเปิดใจยอมรับเดียเป็นแฟน ระหว่างรอเดียชวินหิวข้าวฝนแก้วจึงพาชวินไปกินข้าวที่ตลาดเจริญลาภก่อนที่เขาจะกลับบ้านไปกับเดีย ชวินประทับใจในตัวฝนแก้วที่แม้จะมีเงินน้อยนิดแต่กลับมีน้ำใจเผื่อแผ่รวมทั้งความอาลัยในตลาดเจริญลาภที่ตัวเองมีความผูกพันด้วยมาตั้งแต่เด็กเพราะชวินเป็นทายาทเจ้าของตลาดนั่นเอง อวันตีแม่ของชวินหายตัวไปตั้งแต่ชวินยังเด็กจนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นตายร้ายดีอย่างไร เมื่อชวินยังเด็กชยุทธกับอวันตีทะเลาะกันหลายครั้งแต่ครั้งสุดท้ายทะเลาะกันขั้นรุนแรงเพราะชยุทธเข้าใจว่าอวันตีเป็นชู้กับประวิตรที่เป็นแฟนเก่าของอวันตีและเช้าวันต่อมาอวันตีก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชวนใจอยากเอาใจอาม่าหญิงชราที่เป็นลูกค้าประจำร้านทำผมของตนพ่วงด้วยตำแหน่งเจ้าหนี้รายย่อยด้วยการให้ฝนแก้วไปทำบุญเป็นเพื่อนอาม่าโดยไม่รู้เลยว่างานบุญที่วัดขมิ้นของอาม่านั้นคืองานทำบุญล้างป่าช้า ในพิธีนี้เองเกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้นเมื่อไม้ชี้ผีของร่างทรงได้นำไปพบศพไร้ญาติศพหนึ่งซึ่งฝังอยู่ที่โคนต้นตะเคียนคู่สภาพศพเหลือแต่กระดูกเพราะถูกฝังมาแล้วเป็นสิบปีและเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ก็บ่งบอกถึงการเป็นคนมีฐานะ ฝนแก้วเกิดความสงสัยและสงสารในชะตากรรมของเจ้าของโครงกระดูกจึงตั้งจิตแผ่เมตตาและส่วนกุศลไปให้โดยไม่รู้ตัวเลยว่าเธอไม่ได้กลับบ้านไปกับอาม่าตามลำพังแต่วิญญาณเจ้าของโครงกระดูกศพไร้ญาตินั้นได้ติดตามเธอไปด้วยและวิญญาณตนนั้นก็คืออวันตี นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสนุกที่จะปลุกให้ทุกคนตื่นเต้นลุ้นไปกับการตามหาฆาตกรตัวจริงพร้อมกับความผูกพันที่จะเกิดขึ้นกับฝนแก้วและชวินแบบไม่ทันตั้งตัวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม